สวัสดีครับผมมาพบกันครับในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนหล่อหน้าตาดีคู่กับรถดีครับผมวันนี้ผมเอา บี เอ็ม ครับตัว X วัน ที่รหัสเรียกกันว่า เอฟ สี่สิบแปด นั่นเองปี สองพันสิบหก มาจด สองพันสิบเจ็ด คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเครื่องยนต์ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เจ็ด speed ครับคันนี้เป็นตัว M Sport ด้วยครับใครที่กำลังมองหา X วัน M Sport ฟังราคานะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเอาไปยังเหลือ BSI ของศูนย์ บี เอ็ม หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลหมดโน่นเลย วันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีหน้าไปเลยครับยาวๆใครได้ไปใช้คุ้มๆครับไปรายละเอียดด้านในดีกว่าตามมาครับมาครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่ด้านในของ X วัน คันนี้สวยมากเลยนะครับผมเหลือ BSI นะวันที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คันนี้ BSI เนี่ยหกปีถูกไหมฮะหกปี หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลส่วนใหญ่ๆเนี่ยที่ผมเคยเจอหรือว่าซื้อ บี เอ็ม มารีวิวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอแค่ห้าปี หนึ่งแสน กิโลแต่ว่าคันนี้ได้ถึงนะฮะหกปี หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลมาดูครับว่าลูกค้าเดิมครับใช้ไป เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กับหนึ่งกิโลเท่ากับว่าเอาแสนสองลบกับ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กับหนึ่งกิโลดูนะครับนั่นคือส่วนระยะกิโลไมล์ที่มันจะถึงส่วนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับระหว่างหกปีหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับระยะไมล์ส่วนที่จะถึงนี้ผมว่ามันสูสีกันเลยนะพอๆกันอ่ะคือปีหน้าใช้ได้ถึงแน่นอนนะได้ได้แน่นอนเลยตัวนี้นะครับ แล้วถ้าใครนะครับที่ซื้อรถคันนี้ไปแล้วอยากจะเคลม BSI นะครับแบบนะฮะเอาแบบนี้ดีกว่าหลังไมค์มาคุยกับผมนะครับมาดูออปชั่นตัว M Sport ภายในนะฮะจะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำด้านบนนะครับผมแล้วก็ประดับด้วยคาร์บอนเป็นสีเงินแล้วก็คิ้วเลสเป็นสีเงินเป็นโครเมียมนะครับทำให้ดูภายในเนี่ยเป็นจุดเด่นเลยแล้วก็จะมีนะฮะไฟออกตามรอยตะเข็บทำให้ภายในเนี่ยของตัว M Sport เนี่ย ดูแบบโดดเด่นขึ้น ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงพวงมาลัยตัว M Sport เนี่ยพวงมาลัยมันก็จะเป็นสามก้านแบบเรียวเล็กเขียนว่าตัว M เลยปั๊มตัว M เลยส่วนก้านของพวงมาลัยเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นตัว multifunction ไว้สำหรับเล่นนะครับเมนูออปชั่นหรือว่าไว้สำหรับเล่นนะฮะที่หน้าจอหน้าปัดหรือว่าเบาเสียงเบา volume นะกดรับนะฮะเวลาเราเชื่อมโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปที่เครื่องเล่นเวลาใครโทรมาก็สามารถกดรับโทรศัพท์ปิดได้อะไรได้ทุกอย่างได้หมดหลังของก้านพวงมาลัย ก็จะมีตัวเล่นเกียร์ครับมาให้พร้อมเลยเขาเรียกว่า Paddle Shift ไว้สำหรับคนที่ชอบนะทดเกียร์ใส่เกียร์เองนะ แล้วมาดูครับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามี memory ให้เฉพาะนะเฉพาะด้านของคนขับสองจุดด้วยกันนะครับ ส่วน central lock ครับย้ายมาอยู่ที่แผงประตูแล้วนะฮะส่วน central lock ระบบไฟนะก็จะมีแบบเปิดแบบ auto นะครับผมแล้วก็เปิดแบบ manual ได้เองนะฮะระบบไฟนะครับผมตัวนี้ครับที่มาเห็นเลยอันดับแรกเลยก็คือ มันจะมีตัวเลขดิจิตอลเนี่ยนะครับผมยิงที่กระจกหรือที่เขาเรียกว่า Heads Up Display ถ้าเรามองนะกระจกแบบตรงๆนะครับเหมือนกับเราคลางขับขี่บนท้องถนนเนี่ยมันจะมีนะตัวเลขที่ยิงสะท้อนกับกระจกบานหน้าของเราเนี่ยเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลว่าตอนเนี้ย ของคุณเนี่ยวิ่งอยู่นะตอนเนี้ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้วิ่งอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรหรือว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเลขหรือว่าตอนเนี้ยน้ำมันใกล้จะหมดนะมันก็จะขึ้นเตือนอยู่ที่หน้ากระจกเลยคือเราไม่ต้องก้มต่ำมามองน้ำมันใกล้จะหมดหรือยังตอนนี้อยู่ถึงขีดไหนแล้วนี่ครับตัวนี้ก็จะมี Heads Up Display หรือว่าตัวเลขดิจิตอลที่ว่ายิงนะฮะสะท้อนกระจกบานหน้ามาให้เรา นี่เลยนี่คือข้อดีของ เอฟ แปดสิบสี่ หรือว่า เอ็กซ์ วัน ที่เพิ่ม option ตัวนี้ขึ้นมาให้มาพร้อมกับปุ่ม Cruise Start กุญแจครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดูครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใส่นะฮะซอง ซิลิโคนไว้ให้อย่างดีเลยนะฮะรักษาริ้วรอยนะกุญแจก็จะเป็นแบบนี้มีให้ด้วยกันนะฮะสองดอกพร้อมกับคู่มือการใช้งานให้พร้อมเลย นี่นะครับผมเก็บไว้ให้ทุกอย่างนะฮะเอาไว้ไปศึกษาแล้วก็ไปอ่านดูกันหน้าจอตรงกลางแบบตั้งเลยหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะต้องเล่นคู่กับตัว iDrive iDrive เนี่ยจะอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางข้างๆเกียร์เดี๋ยวผมจะลอง นะฮะกด iDrive ดูนะฮะว่าเมนู option เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ multi นะครับผม radio navi นะครับแผนที่นำทางแม้แต่นะฮะ การ service นะฮะเข้ามาที่เมนูตัวนี้เลยนะครับผมนะครับผมมันจะขึ้นเป็นรูปรถมาแบบนี้เลยคนเลื่อนต่ำลงมา ให้อยู่ที่รูปรถนะครับผมแล้วก็กดนะฮะโอเคอีกทีหนึ่งนะครับผมรถคันนี้ยังเหลือวิ่งอีก สี่พันสี่ร้อย กิโลถึงจะเข้า service นะครับนี่ครับมันจะบอกไว้เลยครับ แล้วเข้าไปดูครับ ว่านะฮะการ service เนี่ย ตั้งแต่ครั้งแรกที่รถออกมาเนี่ยนะครับลูกค้าเข้าไปเปลี่ยน service เนี่ย วันที่เก้าเดือนห้าปีสองพันสิบเจ็ดนะครับผมตอนนั้นไม่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ กิโล นี่ครับแล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยก็ก็ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบครับผมนะครับตอนไปเปลี่ยน แปดหมื่น เก้าพันห้าร้อยสี่ กิโลนะครับผมตอนนั้นไปเปลี่ยนนะฮะ อันนี้คือเราสามารถนะฮะเรียกดูย้อนหลังการ service นะฮะหรือว่าการเข้าศูนย์การเปลี่ยนถ่ายของเหลวของลูกค้าได้เลย หน้าจอนะฮะหรือว่าเมนู media ก็รองรับจะเป็นแผนที่นำทางหรือว่า navi นำทางนั่นเองนะครับผมหน้าจอตัวนี้ ก็มาพร้อมกับกล้องนะฮะถอยหลังนะครับผมนี่ครับแบบ Full เอช ดี เลย นี่ครับแบบภาพแบบชัดแจ๋วเลยมาพร้อมกับ Park Sensor หรือว่าเป็นรูปมิติที่เป็นรถนะครับผมอยู่ด้านข้างให้พร้อมๆเลยครับตัวนี้อ่ะ นะครับผมส่วนหน้าจอเนี่ย สามารถเลือกเล่นเนี่ยได้หลาย option ได้หลายเมนูนะครับเมนูก็นี่ครับอยู่ตรงไอไดเลยนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวจะมีคู่มือครับให้ไปอ่านนะครับผมแล้วก็ให้ไปศึกษาอีกทีหนึ่งระบบเครื่องเล่นสามารถใส่แผ่นนะฮะซีดีได้อยู่สามารถเชื่อมแบบบลูทูธได้เรียบร้อยครับนะฮะแต่ว่ายังไม่รองรับแบบ Apple CarPlay นะฮะยังไม่รองรับนะครับระบบแอร์เนี่ยเป็นแอร์แยกนะอุณหภูมิแยกซ้ายและขวาแรงลมใช้ด้วยกันส่วนอย่างอื่นนะฮะเหมือนกับรถทั่วๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เอ ซี Auto นะครับหลายๆอย่างพวกไล่ฝ้านะครับผมระบบ off ปิดนะพวกนี้เหมือนกับรถที่เราเคยใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเลย ตามลงมาก็มาดูที่ เกียร์เป็นระบบเกียร์แบบไฟฟ้าหัวเกียร์นะครับผมจะสูงขึ้นมาทำให้การจับเนี่ยกระชับมือมากๆเลยสามารถเล่นนะฮะเกียร์แบบ Tiptronic ได้แปด speed ด้วยกันพร้อมกับเล่นนะฮะตัว paddle shift อย่างที่ผมบอกนี่ครับตัวหลังของพวงมาลัย ตัวนี้ ยังไม่หมด option ในการที่จะขับขี่แค่นี้ มันยังมี option โหมดในการขับทั้งหมดสามโหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตโหมด comfort นะครับแล้วก็โหมด Eco Pro แต่ละโหมดก็ให้ความประหยัดแล้วก็ให้การขับ feel ในการขับอัตราการเร่งไม่เหมือนกันอย่างโหมดสปอร์ตเนี่ยคำว่าสปอร์ตเนี่ยมันก็เซตตั้งแต่เครื่องหัวฉีดนะครับผมรอบมันจะจัดขึ้นนะฮะการกินน้ำมันมันก็จะมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อัตราการเร่งมันก็จะพุ่งมากขึ้น แต่ส่วนโหมด comfort คือโหมดปกติแบบซีดานทั่วไปที่เราตั้งหรือว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมด Eco Pro ก็คือโหมดแบบ safety น้ำมันคือโหมดประหยัดประหยัดน้ำมันนั่นเองมาพร้อมกับ park sensor ครับนี่ครับมีปุ่มเปิดปิดตรงโหมดนี้แล้วก็มาพร้อมกับเบรกไฟฟ้านะฮะนะฮะตัวนี้ก็จะมีทั้งที่วางเท้าแขนได้ด้วยแล้วก็นะครับเป็นที่เก็บใส่ของได้ด้วยสภาพโดยรวมนะถ้าให้ผมประเมินนะอยากจะซื้อขาย เอ็กซ์ วัน ตัว M Sport กับผมเนี่ยคันนี้ผมประเมินให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสภาพความสวยนะฮะรวมๆหลายอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเหลือ บี เอส ไอ เหลืออยู่กิโลไมล์ที่ใช้ได้ตัว M Sport ภายในนะฮะไม่ช้ำพวงมาลัยสภาพดี นะคอนโซลสภาพค่อนข้างดีเลย ด้านบนหลังคาไม่มีเลขอักขระเลขยันทำให้หลังคาเปื้อนเลอะนะครับผม สภาพโดยรวมนะผมอย่างที่ผมบอกครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสวยครับคันนี้ตอนนี้ผมมานั่งอยู่ตรงห้องผู้โดยสารไม่เล็กเลย นั่งได้สบายๆเลยละครับระหว่างช่องขากับเบาะนะฮะของแถวหน้าเนี่ย ห่างกันเยอะมากนะครับผมคือไซส์ฝรั่งเนี่ยนั่งได้สบายๆเลยนะครับไซส์ฝรั่งเนี่ยนั่งได้แบบไม่อึดอัดเลยนะครับผมแต่ความกว้างครับไม่ใหญ่เท่ากับ พวก เอ็กซ์ สาม นะนะครับบอกก่อนว่าเพราะว่า เอ็กซ์ วัน เนี่ยมันเป็นรถขนาดเล็กแต่ว่าความยาวนะครับยาวกว่าตัวเดิมๆนะแล้วก็ถามว่าใหญ่กว่าตัวเก่าๆไหมตัวรุ่นเก่าของมันไหมเมื่อตัวรุ่นปีสิบสี่ สิบห้าไหมนะฮะผมบอกเลยว่าใหญ่กว่าครับนะฮะกว้างกว่าใหญ่กว่าแล้วก็นั่งสบายกว่าความสูงอะไรเนี่ยใหญ่กว่าแน่นอนนะเยอะด้วยครับใครที่เคยใช้ตัว เอ็กซ์ วัน ผมบอกเลยว่าสำหรับตัว เอฟ แปดสิบสี่ เนี่ย คือมันให้แบบความกว้างเยอะกว่าแล้วก็นะให้ความโปร่งหรือว่าความสูงเนี่ยเยอะกว่าแล้วก็ความยาวเนี่ยเห็นแบบชัดเจนเลยว่ายาวกว่าแน่นอนส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับก็จะมีช่องแอร์ให้สองช่องนะครับอยู่ด้านล่างนี้ นะครับผมก็คือไม่ต้องรอแอร์จากด้านหน้าก็คืออย่างน้อยๆก็มีช่องแอร์หรือว่ารูระบายแอร์เนี่ยนะครับให้สำหรับคนที่ นั่งอยู่ห้องผู้โดยสารเนี่ยได้รับแอร์ไวขึ้นเร็วขึ้นเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นนะครับฝากระโปรงหลังแล้วก็หัวน็อตสวยๆไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ฝากระโปรงครับตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ด้านหลังของ เอ็กซ์ วัน นะฮะตัวที่โฉมปัจจุบันนี้หรือว่าโฉมเขาเรียกว่า เอฟ แปดสิบสี่ ด้านหลังไฟท้ายก็เปลี่ยนจากลุคเดิม ที่เราเคยชินตาเมื่อ ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ทั่วไปนะไฟท้ายก็เปลี่ยนแบบรูปใหม่ละ นะครับผมด้านท้ายสีสันเต็มหมดนะครับไม่มีริ้วรอยแผลสดหรือว่ารอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะก็คือเปิดแบบระบบไฟฟ้าแล้วก็เวลาปิดก็จะมีสวิตช์ปิดนะเป็นรูปรถนะฮะเปิดฝากระโปรงอยู่สามารถเอามือกดแล้วก็ปิดแบบฝาท้ายไฟฟ้าได้เลยมาดูหัวน็อตครับ หัวน็อตนะครับผมที่ยึดกับฝากระโปรงด้านท้าย แล้วก็สีในซอกของรถนะครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับเหลี่ยมหัวน็อต ไม่ล้มนะครับเหลี่ยมหัวน็อตนะครับแล้วก็สีในซอกนะครับเป็นสีเดิมๆรอยเม็ดอาร์คก็เห็นชัดเจนนะครับ ส่วนรอยตะเข็บรอยแนวยานะครับตัวฝากระโปรงจริงๆเนี่ยจะเป็นเส้นแบนไม่เล็กนะครับเป็นเส้นแบนคันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆนะครับผมรอยหยักนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายมือหรือว่าด้านขวามือนะครับผมอันนี้มันต้องเหมือนกันนะถ้าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ยสังเกตให้ได้ครับนะครับสังเกตให้ได้คือหนึ่งนะครับผมคุณต้องดูรอยเม็ดไฟฟ้าล่ะนะครับผมว่าแล้วก็ดูสีสันในซอกของรถล่ะนะครับว่ามันเงาผิดปกติหรือเปล่านะครับในภาพรวมๆแล้วที่สำคัญต้องบอกให้เขาเนี่ยเขียนการรับประกันนะฮะหลังการขายให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะถ้าเราไปตรวจเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถคุณต้องยินดีรับซื้อคืนทุกกรณีในราคาเต็มนะต้องคุยกับเขากันแบบนั้นลงลายลักษณ์อักษรเขียนลงไปในสัญญาให้ชัดเจนด้วยของทางโชว์รูม Breyton Sure ตัวนี้มีสัญญาให้อย่างชัดเจนแน่นอนเดี๋ยวผมพาไปดูหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าครับผมตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้านะครับของ X วัน คันกำลังรีวิวเลย นะครับผมมาดูนะครับผมเอาเริ่มจากหัวน็อตก่อนเลยครับหัวน็อตนะครับผมทั้งสี่หัวเนี่ยหลายๆท่านอาจจะแปลกใจเอ๊ะทำไมหัวน็อตของคุณอึ่งเนี่ยทำไมมันเป็นสีนี้ทำไมมันไม่เป็นสีดำ นะครับผมมี X วัน โฉมเดียวกันเลยอีกคันหนึ่งหัวน็อตเหมือนกันครับจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะฮะหัวน็อตนะครับผมแต่ว่าเกลียวหัวน็อตเนี่ยนะครับก็จะป้ายเป็นสีดำให้อยู่ถ้าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมหัวน็อตมันถึงไม่พ่นสีดำนะฮะทำไมหัวน็อตมันไม่พ่นสีดำเข้าไปนะครับผมทำไมมันเป็นอีกสีหนึ่งแบบนี้ ผมมีให้คุณเทียบนะฮะถึงสามคันด้วยกันนะฮะถึงสามคันด้วยกันครับเพราะว่าหัวน็อตเนี่ยจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับผมมันน่าจะเป็นการใส่มาตั้งแต่โรงงานครับว่านะครับผมไม่ได้พ่นเป็นหัวน็อตสีดำ ตัวเดียวกับสีของตัวรถนั่นเองนะครับแต่ว่าเกลียวหัวน็อตหรือว่าเหลี่ยม หัวน็อตเนี่ยไม่ล้มนะฮะสีสันเหลี่ยมหัวน็อตเนี่ยยังคมนะครับยังคมอยู่นะครับแต่ถ้ามีการเปลี่ยนหัวน็อตหรือว่ามีการนะฮะแกะหัวน็อตออกเนี่ยนะครับ เกลียวหรือว่าเหลี่ยมหัวน็อตเนี่ยมันจะล้มแล้วจะมีสนิมรอยกัดกินนั่นเองรอยแนวยาครับเป็นรอยเดิมๆครับนี่ครับรอยเดิมๆเม็ดอาร์คเริ่มหรือว่าเม็ดไฟฟ้าก็ชัดเจนนะฮะสติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่ครบแผงกันชนวนความร้อนนะก็ยังเห็นชัดเจนเป็นฝากระโปรงเดิมห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแห้งๆครับคันนี้สภาพบิวทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าที่อยากจะได้ X วัน เครื่องยนต์ดีเซลลูกยางนะฮะกันน้ำเข้าหรือว่ากันกระแทกนะฮะไม่ฉีกไม่ขาดคาหน้าคาเดิมๆหัวน็อตแก้มนะฮะไม่มีแกะถอดหรือว่าไม่มีการแกะออกไปใดทั้งสิ้นนะครับเป็นหัวน็อตที่ว่าประกอบมาจากโรงงานเลย มาดูไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะอยู่ด้านในสองดวงด้วยกันแล้วก็จะมี daylight ครับอยู่ด้านบนกระจังหน้าจะเป็นแบบ M Sport นะฮะจะไม่เหมือนรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปที่มันไม่ใช่ตัว M Sport กระจังหน้าจะมีความแตกต่างกันนะฮะถึงว่าจะเป็นโฉม เอฟ แปดสิบสี่ เหมือนกันแต่ถ้าไม่ใช่ตัว M กระจังหน้ากระจังท้ายลายล้อมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็พวงมาลัยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมส่วนกระจังหน้าโครเมียมนะฮะสภาพสวยงามโดยรวมครับคันนี้สภาพสวยเลยราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับช่วงโควิดนะฮะ กำลังระบาดกำลังหนักๆเอาราคานี้ไปนะครับผมคันนี้ยังเหลือ warranty ถึงปีหกห้านั่นเลยนะฮะวันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนั่นเองนะครับคันนี้ใครอยากได้อย่าลืมนะครับโทรเข้ามามีรถเก่าเทิร์นรถใหม่อย่าลืมถ่ายรูปสำเนารถของท่านไมล์รถของท่านแล้วก็ภายในรถของท่านแล้วก็รูปรถนะฮะรอบคันของท่านส่งมาใน add ไลน์เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะประเมินราคาให้ถ้าเป็นลูกค้ากันเดี๋ยวจะมีการระบบการขายแบบออนไลน์เกิดขึ้นครับก็คือเดี๋ยวเราจะส่งไฟแนนซ์เนี่ยไปหาคนถึงหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็นะฮะเซ็นสัญญากับไฟแนนซ์ให้เรียบร้อยแล้วก็มีการสไลด์รถครับไปให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะขอ ไอ ดี ไลน์มาเลยครับเดี๋ยวพนักงานของเรานะครับผมจะขอ ไอ ดี ไลน์ของท่านแล้วก็ add ไลน์ไปเป็นเพื่อนแล้วก็จะวิดีโอคอลนะดูกันทีละจุดเลยคุณอยากจะดูส่วนไหนจุดไหนของรถเดี๋ยววิดีโอคอลคุยกันเป็นคันๆไปวันนี้อึ่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.